สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูสตรีทฟู้ดของอินเดียเช่นเคยครับ วันนี้เป็นเมนูยอดฮิตครับปานีปูรีนะครับ เป็นร้านดังระดับอำเภอครับ ดูคนดิครับ มุงแบบไม่มีที่จะหายใจกันแล้วนะครับ เข้าไปดูร้านกันครับนี่ครับ อันนี้เขาเสิร์ฟน้ำแกงก่อนครับ มีคนมาขอเพิ่มด้านหลังพอดีนะครับ จากนั้นครับเรามาดูกันครับ การทำของเขาครับ หยิบไอ้ที่เป็นไส้ไอ้เป็นแป้งออกมาครับ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปแล้วก็เอามือจุ่มลงไปในน้ำแล้วเสิร์ฟไปทันทีครับ ง่ายรวดเร็วเห็นไหมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ถ้าเป็นคนไทยต้องใช้ช้อนอะไรอุ้ยเสียเวลาครับ นี่ของเขาของจริงต้องเป็นแบบนี้ครับ มือซ้ายถือแป้งมือขวาถือไส้ใส่ลงไปจุ่มน้ำแล้วเสิร์ฟเลยครับ โอ้โหอย่างนี้ต้องบอกว่าวันหนึ่งนี่ยอดขายน่าจะหลายล้านเลยนะครับ ตอนนี้คุณลุงคงพูดในใจว่าจะถามอะไรอยู่นั่นแหละท่านจะขายของถามไม่หยุดเลย โอ้ยคุณลุงก็จุ่มน้ำเสิร์ฟไปไม่ต้องกังวลอะไรครับ ส่วนพี่เสื้อเทาด้านหลังก็คงจะคอยเตรียมแล้วก็เก็บเงินให้ครับ สบายครับอย่างนี้แหมเผื่อเพื่อนสงสัยว่าหน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงครับ เรามาดูกันครับ นี่ครับ นี่คือในจานที่เขาเอาให้กินนะครับเห็นไหม